ข้าพเจ้านาย พร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอดถอน ซึ่งคำมั่นสัญญาสัจจวาจา คำสาปแช่งคำบนบานศาลกล่าวใดๆ ที่ให้ไว้กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะกี่กัลป์กี่กัปกี่พุทธันดรก็ตาม ข้าพเจ้าขอประกาศสละถอดถอน ทั้งหมดทั้งปวงหรือคำสาปแช่งจากบิดามารดาของข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าน้อมประกาศสละถอดถอนลงสู่มหาสุญญตา และโลกธาตุสังสารวัฏนี้ทั้งหมดทั้งปวง ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้จงเป็นโมฆะกรรม ขอให้เป็นอโหสิกรรม ทั้งหมดทั้งปวงด้วยเทอญ